ตอนนี้กิติมาอยู่ตรงตำบลน้ำซับนะครับ นะฮะเส้นถนนวิ่งมาจากสุพรรณไป ข้างหลังเดินมาย้อนหลังไปก็คือ ชัยนาท นี่ให้ดู บรรยากาศนะครับ บรรยากาศตรง ตำบลน้ำซับครับก่อนที่หลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์ผ่านทางเส้นนี้นะครับ นะเป้าหมายก็ก็ไปสามชุบครับ แต่จะถึงไม่ถึงเนี่ยอีกอ่าเดี๋ยวค่อยดู ฟังข่าวอีกครั้งนะครับสำหรับญาติโยมที่ไม่ได้มา หรือว่าต้องการจะถวายหลวงตานะครับแต่ให้ดู บรรยากาศเส้นทาง ตรงนี้ตำบลสามชุบครับ ผมให้ดูป้ายนิดหนึ่งฮะ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ตรงนี้ก็มีการไฟฟ้าวัดอยู่ฝั่งนี้ฮะอยู่ฝามือ นะ วัดอยู่ฝามือแต่เป็นวัดอะไรเดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดหนึ่ง ผมขับรถมาจอดรอหลวงตา ประมาณ สามสี่ โลครับ ผมต้องเดินย้อนกลับ นะครับเพราะว่าไม่มีคนขับรถคนเดียวฮะ คนขับรถคนเดียว ฉะนั้นเวลาถ่ายคลิปวิดีโอหลวงตาเนี่ย เสร็จก็ต้อง โอ้โหนี่ฮะ
เขาลาม
แถวนี้น้ำผึ้งเยอะเลย น้ำผึ้งเยอะเลย
ค่ะ
ตำบลอะไรนะฮะ
อันนี้จากปลาสแกค่ะ
ตับ
ตรงเนี้ยเหรอคะ
อืม
ตรงเนี้ยเหรอ
ตำบลน้ำซับ
เออ
อ่านะนี่มาจากไหนเนี่ย
ปลาสแกค่ะ
ป่าสแกไกลไหม
เดิมบางนางบวชอะค่ะ
อ๋อเดิมบางนางหวด
ค่ะ
สามชุบไหมสามชุบไหม
ไม่ใช่ค่ะเลยค่ะ
เลย
อ๋อหลวงตาผ่านไปทางเดี๋ยวสามชุบ ไปทางเนี้ยไปเส้นนี้
ตามผ่านไปสี่แยกเดิมบางเหรอคะ
ยังไม่ไม่รู้แต่รู้ว่าไปทางเนี้ยสามชุบ
วันวันนี้จะพักที่ไหนคะ
บอกไม่ได้ ต้องฟังช็อตต่อช็อตแล้วแต่หลวงตาว่าคนลูกลูกศิษย์ญาติโยมเยอะขนาดไหน โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ นี่คือถือว่ามาผสมนะตรงนี้ก็คือตำบลนะครับตำบล อ่า ก็หลวงตาอยู่นู่นนะอยู่นู่นนะตรงป้ายเลยป้ายไปอีกแต่ว่า ผมอะกลับรถมารอ มาดูบรรยากาศด้วย นะมาดูบรรยากาศก่อนที่หลวงตาจะเดินธุดงค์มาถึง นี่ครับเขาบอกว่า วัดเถนพรายนะครับสี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้าหมู่หนึ่งตำบลวังน้ำซับนะครับ อำเภอศรีประจัน นะครับนี่คือบรรยากาศก่อนที่หลวงตาจะถึงนะผมให้ดูป้ายก่อน อ่าวัดเถนปลายนะฮะหนึ่งสี่ห้าบ้านเลขที่หมู่หนึ่งตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีครับอ้าวให้ดูป้ายนี้ด้วยครับ สิบสี่ถึงสิบแปดนะฮะกุมภาพันธ์ ขอเชิญไหว้พระปิดทองสมโภชนะฮะหนึ่งศตวรรษสิบปีนะครับหลวงตรงนี้หลวงพ่อศรีจุม ภูฮะนี่คือวัดอยู่ด้านในนี้นะครับเดี๋ยวเรา ตัดคลิปไปที่หลวงตาแล้วกันครับ